การเลี้ยงหอยขมยักษ์พันธุ์นี้แหละครับหลังจากที่สั่งมาก็แอบเอามาชิมอยู่สองตัวครับผมปรากฏว่ารสชาติของมันนี่อร่อยมากนะครับติดใจก็เลยเห็นช่องทางก็เลยเริ่มเลี้ยงตั้งแต่บัดนั้นมาเลยครับพื้นที่ที่ใช้ก็เป็นพื้นที่ว่างๆบริเวณรอบบ้านเลยครับผมผมอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรนะครับพื้นที่ก็ไม่ได้กว้างมากมายแค่ประมาณหกสิบตารางวาซึ่งพื้นที่จำกัดตรงเนี้ยผมสามารถเลี้ยงบ่อพลาสติกผสมปูนนะครับได้ถึงยี่สิบบ่อสายพันธุ์ที่เราเลี้ยงนี่คือหอยขมยักษ์รัตนะนะครับผมข้อดีของเขาก็คือหนึ่งเลี้ยงง่ายครับผมสองโตไวสามขยายพันธุ์ได้ดีนะครับขยายพันธุ์ได้ดีโตไวแล้วก็สี่รสชาติอร่อยครับผมแล้วก็สามารถใช้เวลาว่างของเราในการหารายได้เสริมเป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับเป็นรายได้เสริมที่ค่อนข้างดีเลยครับซึ่งเราตอนนี้เรามีจำหน่ายใน หอยสองเดือนครึ่งนะครับสามสิบห้าบาทแล้วก็หอย สี่ถึงหก เดือนหนึ่งร้อยบาทครับผมส่วนแม่พันธุ์ใหญ่อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทตอนนี้ ผมเพิ่งเปิดตัวฟาร์มไปได้วันนี้เป็นวันที่สี่นะครับผม ก็มีรายได้สี่วันเนี่ยประมาณ แปดพัน กว่าบาทก็เฉลี่ยวันละ สองพัน บาทครับ
ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับนายนพคุณเมืองเดชนะครับชื่อเล่นชื่อน้าหลุยหอยยักษ์เป็นเจ้าของฟาร์มหอยขมยักษ์รัตนะเชียงใหม่ครับที่ตั้งฟาร์มอยู่ที่ตำบลแม่เหียอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ช่วยเล่าที่มาของฟาร์มเราหน่อยครับ
คือหลักๆแล้วผมทำธุรกิจร้านอาหารอยู่สองร้านอยู่แล้วนะครับหลังจากที่ดูงานที่ร้านเสร็จ ก็มีเวลาว่างคิดอยากจะทำอะไรที่เป็นรายได้เสริมครับก็เลยลองค้นหาดูเกษตรอะไรก็ได้ที่เลี้ยงง่ายๆแล้วก็เป็นรายได้เสริมให้เราผมก็เลยเลื่อนเลื่อนฟีดใน YouTube ดูก็เจอการเลี้ยงหอยขมยักษ์พันธุ์นี้แหละครับ ก็เลยสนใจแล้วก็ศึกษา แล้วก็เลยทดลองเลี้ยงหลังจากที่สั่งมาก็แอบเอามาชิมอยู่สองตัวครับผมปรากฏว่ารสชาติของมันนี่อร่อยมากเลยครับติดใจก็เลยเห็นช่องทางก็เลยเริ่มเลี้ยงตั้งแต่บัดนั้นมาเลยครับตอนแรกซื้อสิบแถมสอง ซื้อมาสองชุดแอบเอามาชิมสองตัวครับก็เลยเริ่มเลี้ยงเลยครับปัญหาที่พบนะครับก็ แทบจะไม่มีเลยครับเพราะว่าหอยตัวนี้มันเลี้ยงง่ายมากครับผมตั้งแต่เลี้ยงมาก็เจอปัญหาเล็กๆน้อยๆแต่ก็แก้ไขได้หมดครับผม ซึ่งผมคิดว่าหอยตัวนี้มันตอบโจทย์ผมทั้งเรื่อง เอาเวลาว่างหลังจากการทำงานมาดูแลเขานะครับเพราะว่ามันไม่ต้องดูแลตลอดเวลา
พื้นที่ในการเลี้ยงหอยของเราและเราสามารถเลี้ยงหอยได้ประมาณกี่บ่อ
พื้นที่ที่ใช้ก็เป็นพื้นที่ว่างๆบริเวณรอบบ้านเลยครับผมผมอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรนะครับพื้นที่ก็ไม่ได้กว้างมากมายแค่ประมาณหกสิบตารางวาก็เลี้ยงในพื้นที่จำกัดได้เลยครับซึ่งพื้นที่จำกัดตรงเนี้ยผมสามารถเลี้ยง บ่อผสมปูนบ่อพลาสติกผสมปูนนะครับได้ถึงยี่สิบบ่อแล้วก็บ่อกระชังบก หนึ่งจุดห้าคูณสี่ เมตรได้อีกประมาณสามบ่อครับผม
รูปแบบในการเลี้ยงหอยขมยักษ์ของเราครับ
ผมเลี้ยงอยู่สองรูปแบบนะครับตอนนี้ในบริเวณบ้านก็คือเลี้ยงในกระชังบก ขนาด หนึ่งจุดห้าคูณสี่ เมตรนะครับ แล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งคือ เลี้ยงในบ่อพลาสติกผสมปูนนะครับขนาดประมาณหนึ่งเมตรคูณ หนึ่งจุดสอง เมตรครับซึ่งทั้งสองแบบนี้มีทั้งเลี้ยงแบบจำลองธรรมชาติโดยใช้พืชน้ำดินแล้วก็วัสดุต่างๆจำลองธรรมชาติให้เขาอยู่ครับและอีกแบบหนึ่งคือเลี้ยงแบบน้ำใส ไม่ได้ใส่อะไรเลย เลี้ยงเพื่อให้มีตะไคร่เกาะแล้วก็ให้เขาได้กินตะไคร่ในนั้นนะครับ และที่สำคัญก็คือเราต้องมีออกซิเจนให้เขาเพราะว่าหอยชนิดนี้ต้องการออกซิเจนในน้ำแล้วก็ต้องการให้น้ำสะอาดครับ
เราเลี้ยงหอยขมยักษ์ในสายพันธุ์อะไรครับ
สายพันธุ์ที่เราเลี้ยงนี่คือหอยขมยักษ์รัตนะนะครับผมชื่อสามัญของเขาจริงๆคือชื่อหอยทรายนะครับผมอยู่ในสกุลเมคงเกียซึ่งเป็นสายเดียวกับหอยขมแต่ตัวใหญ่กว่า
ช่องทางการตลาดและการขายหอยขมของเราครับ
ช่องทางการขายก็เราจะจะจำหน่ายทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะครับคนที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงที่สามารถเดินทางมาได้ก็สามารถเดินทางเข้ามาชมตัวอย่างการเลี้ยงแล้วก็เข้ามารับหอยที่ฟาร์มได้เลยกับอีกช่องทางหนึ่งก็ช่องทางออนไลน์ครับผมจะจำหน่ายในเพจที่ชื่อว่าน้าหลุยหอยยักษ์ฟาร์มหอยขมยักษ์รัตนะเชียงใหม่ครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็เป็น TikTok ชื่อเดียวกันเลย ไลน์ แอดก็ชื่อน้าหลุยหอยยักษ์ครับสามารถสั่งซื้อได้เลยเข้าไปชมแล้วก็ซื้อได้เลยครับ
ช่วยบอกรายได้ของฟาร์มเราหน่อยครับ
ตอนนี้ ผมเพิ่งเปิดตัวฟาร์มไปได้วันนี้เป็นวันที่สี่นะครับผม ก็มีรายได้สี่วันเนี่ยประมาณ แปดพัน กว่าบาทก็เฉลี่ยวันละ สองพัน บาทครับซึ่งเราตอนนี้เรามีจำหน่ายใน หอยสองเดือนครึ่งนะครับสามสิบห้าบาทแล้วก็หอย สี่ถึงหก เดือนหนึ่งร้อยบาทครับผม ส่วนแม่พันธุ์ใหญ่อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ
ช่วยบอกข้อดีของการมาทำฟาร์มหอยขมยักษ์หน่อยครับ
ครับข้อดีของเขาก็คือหนึ่งเลี้ยงง่ายครับผมสองโตไวสามขยายพันธุ์ได้ดีนะครับขยายพันธุ์ได้ดีโตไวแล้วก็สี่รสชาติอร่อยครับผมแล้วก็สามารถใช้เวลาว่างของเราในการหารายได้เสริมเป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับซึ่งเป็นรายได้เสริมที่ค่อนข้างดีเลยครับ
ฝากถึงเกษตรกรมือใหม่ที่สนใจอยากจะเลี้ยงหอยยักษ์หน่อยครับ
อย่างแรกเลยเกษตรกรมือใหม่ที่อยากจะเลี้ยงนะครับก็ อย่างแรกเลยหนึ่งต้องศึกษาก่อนศึกษาหาความรู้ว่ามันคืออะไรมันเลี้ยงยังไงนะครับผม สองก็คือหาหาคนที่จำหน่ายให้เราที่เป็นฟาร์มจริงๆฟาร์มที่ส่งจริงแล้วก็เอาเอาสายพันธุ์จริงๆมาให้เรานะครับเพราะว่าตอนนี้ก็มีคนแอบอ้างเอาหอยขม หอยขมยักษ์เกษตรแล้วก็หอยขมธรรมดามาขายเป็นแม่พันธุ์ให้นะครับก็ต้องศึกษาก่อนนะครับ พอศึกษาเสร็จปุ๊บทดลองเลี้ยงในปริมาณที่ไม่ต้องมากก็ได้ครับเลี้ยงน้อยๆสักกระมังหนึ่งสักหนึ่งเลี้ยงสักชุดหนึ่งเล็กๆก่อนนะครับลองดูว่า เขาเป็นยังไงเขาพัฒนาการเป็นยังไงครับแล้วค่อยต่อยอด ก็ได้ครับ
ช่องทางการติดต่อของฟาร์มครับ
ช่องทางการติดต่อของฟาร์มก็ชื่อเพจ เฟซบุ๊ค ว่าน้าหลุยหอยยักษ์ฟาร์มหอยขมยักษ์รัตนะจังหวัดเชียงใหม่ครับผมแล้วก็มี TikTok แล้วก็ ไลน์ ชื่อเดียวกันเลยครับและเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อถ้าสงสัยหรือว่าติดปัญหาตรงไหนอยากจะถามก็โทรมาได้โดยตรงเลยครับยินดีให้คำแนะนำ ศูนย์ หก สี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง หก แปด ครับผมหรือว่าจะ walk in เข้ามาหน้าฟาร์มมาดูการเลี้ยงผมยินดีให้คำแนะนำครับ แต่ว่าก็ขอโทรมาจองคิวล่วงหน้าก่อนก็ได้ครับ